ครับ
พี่พจน์ค่ะเรื่องนี้เห็นว่า เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าจับตามองเหมือนกันพี่อ่าพี่นักแสดงนำก็มีฐานแฟนคลับอยู่ต่างประเทศ
นะฮะ อ่าฮะ
ได้มีการขายหนังตัวนี้ที่ต่างประเทศหรือยังคะ
อ๋อหนังหนังเรื่องนี้ถ้าไปต่างประเทศมันจะชื่อเอ่อ Dangerous Boy
อ๋อเหรอ
นะคนเขาจะรู้จักเพราะแถบเอเชียบ้านเราเนี่ยจะรู้จัก
อืม
Dangerous Boy นะเพราะว่ามันมีมาสิบปีแล้วนะครับเรื่องนี้แต่ภาคนี้สนุกกว่าภาคแรกแน่นอนครับผม
อืม ได้มีการขายหรือว่าดำเนินการติดต่อหรือยังคะ
ไปบ้างยังคะ
อ๋อทางทางโมโนกับทางเอ็มสตูเขาจัดการขายกันเรียบร้อยแล้วครับอ่าครับ
อ๋อเหรอ มีกี่ประเทศคะพี่พจน์ค่ะตอนนี้
หลายประเทศเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของของของ
การตลาด
ต้นสังกัดครับผม
อืม
พี่พจน์มองงานต่างประเทศไว้ไงบ้างครับกับเรื่องนี้
อ๋อก็คือเราก็เป็นหนังหนังวัยรุ่นประเทศไทยอะนะครับก็ลองไปดูเพราะว่ามันจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะฮะเพราะว่า
อืม
ก็ก็ก็ต้องรอดูกันนะเพราะว่าภาคแรกก็คนก็รู้จักอยู่แล้ว
อืม
ภาคสองก็น่าจะคนก็น่าจะสนใจมากขึ้น
อย่างภาคแรกที่มีความประสบความสำเร็จมาแล้วภาคสองนี้เรามีความคาดหวังหรือว่าความกดดันไหมคะพี่พจน์
อ๋อมันก็ทำงานมันก็มีความคาดหวังทุกเรื่องแล้วก็มีความกดดันทุกเรื่องแต่เราก็ทำให้ให้ดีที่สุดนะครับยังไงภาคสองต้องสนุกกว่าภาคแรกแน่นอนครับผม
อืม อืม
เรียกว่าปานี่เรื่องสถานที่ถ่ายทำ
ประณีตมากเลยทุกสิ่งทุกอย่างประณีตหมดโทนสีหนัง
อืม
แล้วก็สถานที่เสื้อผ้าอะไรเราประณีตหมดเลยนะ
เห็นว่าหนังเรื่องนี้ก็ผ่านเซ็นเซอร์ได้ฉลุย
ผ่านเลยไม่โดนตัดสักอันหนึ่ง
เป็นไงบ้างคะคนทำหนัง
แอบลุ้น
เอ่อ
เออมันพ่อลุ้นตรงด่านตรงนี้จะหนัก
ยังไงบ้างไหมคะ
ก็เขาก็ให้สิบห้าบวกนะเพราะว่ามันมีคำหยาบก็คือด่ากันผู้ชายนะครับมันก็เป็นอยู่แล้วหนังอะไรที่มีกูมึง
มาก อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ประมาณนี้แต่เราก็ทำเต็มที่แล้วก็สนุกแน่นอนครับแล้วใครที่บอกว่าไปดูไอ้หน้าอ่อนชกกันแล้วจะรู้ว่าไอ้หน้าอ่อนมันเป็นยังไงลองไปดู
อืมก่อนหน้าที่
เอออันนี้อย่างเรื่องความรุนแรงอะไรเงี้ยพี่มันจะมีแบบยังไงบ้าง
อ๋อผ่านหมดเลย
อืม
ไอ้ที่อย่างเห็นในตัวอย่างนั้นทุกอย่างสอนหมดเลยถ้ามันรุนแรงจริงๆกองเซ็นเซอร์ไม่ให้ผ่านแล้วครับครับผม
ก่อนที่จะผ่านกองเซ็นเซอร์เรามีคาดหวังหรือว่าเราลุ้นไหมคะว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านในจุดนี้
อ๋อก็ก็ลุ้นก็จะคุยก่อนว่าฉากอย่างนี้ผ่านไหมฉากอย่างนั้นผ่านไหมพอพอเซ็นเซอร์บอกไม่มีปัญหาก็ดีใจนะครับ
อืม อย่างหนังในช่วงนี้เขามีการแข่งขันสูงมากเลยค่ะที่แบบประสบผลสำเร็จก็เยอะ
นะ
ในประเทศ
อ่า
ของพี่พจน์กดดันตรงนี้ไหม
อ๋อไม่กดดันครับเพราะว่าสไตล์ใครก็สไตล์มัน
อืม
เพราะว่าเราก็ทำสไตล์เราอยู่แล้วแต่แต่ถ้าใครไปดูเรื่องนี้แล้วจะรู้สึกว่าไม่ใช่สไตล์พจน์อานนท์เลยนะครับ
เอาทำไมอะคะถึงว่าอย่างนั้น
มันเป็นอีกแบบหนึ่งที่ที่เป็นคนชอบหนังสไตล์นี้อยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่จะได้ทำหนังตลกสนุกสนานแต่เรื่องนี้ก็
อืม
ไม่ตลกแต่จริงจังลองไปดูครับ
อืม มันจะมันจะ flashback ไปที่ก่อนๆไหมคะที่ว่าเราเคยทำหนังจริงจังมาก่อนแล้วอะพี่พจน์
อ๋อใช่เราก็ทำสิบแปดฝนทำเพื่อนกูรักมึงทำเออเหรออะไรมาก่อนแล้วมันก็มันก็ไม่ยากสำหรับเราเป็นผู้กำกับต้องทำหนังได้ทุกแนวครับผม
อืม อืม อย่างความท้าทายของผู้กำกับเองตอนนี้ก็จะมีการเรื่องหาทุนหาอะไรต่างๆเรามีแบบ
เจอปัญหาบ้างไหมคะ
ปัญหานี้ไหมคะ
ไม่มีเพราะว่า เราทำเครดิตไว้ดี
อ่า
หาหาในทุนก็ไม่ได้ยากอะไรก็อธิบายให้ฟังบอกให้ในทุนฟังว่าเราอยากทำหนังแนวไหนใครดูอะไรการตลาดเราชัดเจนครับผม
อืม ปัญหานี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับเราเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ไม่เคยนะครับ
ว้า
แต่ ว่าช่วงนี้คือหนังกลับมาแบบบูมแต่ว่าซีรีส์กลับมาซบเซาแทนใช่ไหมครับ
อ๋อเราก็เราก็คนอยากดูอะไรใหม่ๆนะครับลองไปดูเรื่องนี้ก็ใหม่ครับลองไปดูครับผม
ฉะนั้นแล้วความท้าทายของคนทำหนังในปัจจุบันนี้คืออะไร
มันก็ท้าทายว่าใครทำอะไรได้โดนใจท่านผู้ชมมากกว่ากัน
อืม
เพราะว่าทำหนังเนี่ยจุดจุดใหญ่เลยของหนังเนี่ยคือหัวใจคนดูถ้าเราทำถึงหัวใจคนดูหรือทำให้โดนคนดูเราก็จะประสบความสำเร็จ
แล้วอะไรคือสิ่งที่ยึดถือไว้ตลอดเลยคะสำหรับชีวิตผู้กำกับของพี่นพพี่พจน์เอง
ยึดถือไว้ตลอดเลยก็เงิน
อ๋อ
เพราะอยาก
เงิน
ท่องไว้ตลอดว่า
รายได้เหรอคะ
เราทำหนังต้องให้มันได้เงินครับผม
อ๋อ คือยอดรายได้
ยอดรายได้เพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะเอาเงินในทุนมาถลุงเล่นอะไรอย่างนั้นเราก็อยากให้ได้ให้ได้เงินกันทุกเรื่องครับผม
อ่า ถ้างั้นเรื่องนี้เราคาดหวังที่ตัวเลขเท่าไหร่คะ
อ๋อไม่คาดหวังเราทำเต็มที่อยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
ลองไปดูได้ต้องต้องเชื่อใจกันสนุกแน่นอนครับผม
อย่างน้อยต้องมีแบบหนังร้อยล้านแน่ๆ ถูกไหมคะ
นี่เตรียมคำถามมาเยอะมาก
เออเออมันแบบกระอักกันถาม
ไม่เจอนาน
เดี๋ยวอย่าถ่ายนะ
ไม่เจอนานไม่เจอนาน
พี่ดอกกูเหนื่อยแล้ว
เอาเอาเอาอ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่ง
อ่ะเราขายเต็มที่อ่ะช่วงนี้เหมือนพี่พศแป๊บหนึ่งเขาเรื่องคำถามเดียว
เอาอีกทีนะ ตอบไม่ทัน
อะไรตอบเดี๋ยวตอบมาเรื่องตัวเลขตัวเลข
ตัวเลขค่ะ
อ๋อตัวเลขเราก็ทุกคนทำหนังก็หวังอยู่แล้วให้มันประสบความสำเร็จนะแล้วก็เราก็ตั้งใจทำเต็มที่นะฮะถึงมันจะออกมาผลมันออกเป็นไงออกมาเป็นยังไงเราก็ผมบอกว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะครับครับผม
เออ อ่า
เออเหมือนช่วงนี้โพสต์ดราม่าอะไรเยอะแยะเลยพี่ในโซเชี
ในในโซ
อ๋อช่วงนี้โพสต์ด
ยล
เชียล
ราม่าเพราะเครียดเครียดไงเครียดเครียดแบบอะไรไอ้นู่นไอ้นี่คนแบบไว้ไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยเราบางทีเราเราเราให้ใจใครไปแล้วบางทีมันไม่ได้กลับมาเนี่ยเราก็รู้สึกเสียใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื่องนี้สามารถขยายได้อีกไหมคะพี่
ไม่ได้ไม่ไม่เกี่ยวกับผัวเมียอะไรนะครับเกี่ยวกับตัวเองนี่แหละนะครับ
อ๋ออ๋อโอเค หมายถึงมันอยู่ในการทำงาน
มันอยู่ในนั้นอยู่ในการทำงานบางทีเราทำงานกับใครเราก็ทุ่มร้อยอ่ะ
ชีวิตส่วนตัว
อ่า
พอได้กลับมาสามสิบสี่สิบเราก็รู้สึกว่าเราท้อไง
อื
นะครับ
ม
นะเมื่อกี้ไม่ได้ด่านะแบบ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
แซวเล่นๆ
แซวเล่นได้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 เออสำหรับเรื่องนี้ที่ว่ามันมันกระทบกับตัวเองจิตใจตัวเองแล้วก็การทำงานไงบ้างคะ
มันก็ไม่กระทบเราก็อยู่คนเดียวมานานแล้วใช่ไหมเราก็อยู่ต่อไปแบบชิลๆนะครับเรามีเราเราอยู่กับงานเราก็มีความสุขนะมีตังค์ใช้ด้วยเราก็ตั้งใจทำงานเราให้ออกมาดีที่สุดเพราะเรื่องอะไรมันก็ทุกสิ่งทุกอย่างในในโลกใบนี้มันก็ไม่สำคัญเท่าเรามีเงิน
อืม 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 อื
แต่ก็ต้องเงินสุจริตนะครับเพราะว่า
ม อืม
มันจะทำให้เรามีความสุขได้นะครับหน้าเงินนะ
อืม
ก็ไม่ไม่ได้คิดจะรวยทางลัดใช่ไหมพี่พศ
อ๋อไม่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 ครับเพราะว่าเราอยู่แบบนี้เราก็มีความสุขแล้ว
อืม
เคยมีใครมามาชวนพี่พี่พจน์ไหมคะ
อ๋อมีสมัยชวนไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ชวนแบบ
ชวน
ชวนแบบธุรกิจที่แบบไปลงทุน
แชร์ลงทุนลงทุนทำอะไร
อ๋อลงทุน
ให้รวย
อย่างเงี้ย
เคยชวนสมัยอะไรทีดีอะไรนะครับ ทีดีแต่ไม่แต่ไม่เอาเพราะเป็นคนไม่ชอบลงทุน เพราะเล่นทีดีอะไรนะแต่ไม่ชอบลงทุน
อืม อ๋อ
แสดงว่าก็คือเฉียดมาเกือบทุกข่าวเหมือนกัน
ไม่เฉียดเลยพอเขามาชวนก็ไม่เอาไม่เอาเพราะว่าเก็บเงินไว้ในธนาคารดีกว่านิ่งๆ
อืม อ๋อเหรอ
ครับไม่งั้นเงินเราก็สูญหมด
อืม
ธุรกิจขายตรงก็ไม่เคยโดนชวนนะพี่
ไม่เคยเพราะเขาไม่กล้าเราเขาเห็นปากเราเขาก็กลัวแล้ว
อ๋อ อืม ถ้าอย่างนั้นเห็นว่ามีความเครียดเรื่องการทำงานเราจะหาใครมาคู่กายคู่ใจแล้วไหมคะพี่พศขา
อ๋อยังครับเพราะว่า อยู่คนเดียวก็มีความสุขแล้วครับผม
อ๋อ
โอเค
จริงเหรอคะพี่พศขา โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคพี่พศภาพนิ่งหนึ่งรูป สายตานะคะกล้องนี้ค่ะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสาม